ต่อกันที่ข่าวที่อ่างทองกันบ้างนะคะคุณสวิทย์ก็มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกัน
อืม
แล้วก็มีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้นนะคะ
อืม
ไปที่สองนาฬิกาที่ผ่านมานะคะตำรวจสภ.วิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ ได้เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันหน้าร้านสะดวกซื้อริมถนนโพพระยาท่าเรือนะคะ ในที่เกิดเหตุค่ะ เจ้าหน้าที่ก็พบคราบเลือดแล้วก็รอยกระสุนปืนที่ตู้เติมเงินหน้าร้านสะดวกซื้อ ขณะที่มีนายอภิรักษ์นะคะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ ก็ เป็นผู้บาดเจ็บถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้าที่หน้าอก เก้า นัด แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็พากันนำตัวส่งโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญนะคะ แล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
เพื่อนผู้ตายบอกว่าทั้งหมดกลับจากเที่ยวผับแล้วก็มาแวะจอดรถหน้าร้านสะดวกซื้อกำลังซื้อของกันนี่แหละครับจู่ๆก็มีวัยรุ่นสี่คนขับรถกระบะตามมาจอดที่หน้าร้านแล้วก็ชักปืนลูกซองกระหน่ำยิงใส่ผู้ตายนะก่อนขับหนีไปแล้วก็เพื่อนๆของผู้ตายตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันก็ยังงงสับสนอยู่เหมือนกันว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นมาจากไหนอย่างไรสาเหตุเกิดจากอะไรแต่ตำรวจก็คาดว่าอาจจะไปคอมเมนต์กันในผับหรือว่าเป็นอริเก่าแล้วก็ตามมาเจอพอดีหน้าร้านสะดวกซื้อก็เลยยิงล้างแค้นนะครับตอนนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างหาข้อมูลที่ผับแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหารถคันที่ก่อเหตุด้วยนะครับ
อืม อืม